รู้ปะ CEO แม่งไม่เคยลงมาดูพวกเราเลย
ขอให้ไม่มีใครจับได้ละกัน
ยินดีต้อนรับค่ะคุณอเล็กซ์ ตั้งใจทำงานนะคะ
ขอบคุณครับ ผมจะตั้งใจครับ
มาใหม่เหรอเราอะ มีอะไรถามพี่ได้นะ
ครับ พอมีอะไรให้ช่วยบ้างไหมครับ
ไม่ต้องถามหรอก มีแน่นอน ไม่ต้องรีบ เดี๋ยวหัวหน้าก็โยนงานมาให้ทำทั้งวัน
งานอะไรเหรอครับ
งานที่แกขี้เกียจทำนั่นแหละ
รู้ปะ CEO แม่งไม่เคยลงมาดูพวกเราเลย
ฉันว่าอย่าเพิ่งคิดไปเองเลย เขาอาจจะกำลังดูอยู่ก็ได้
ดูบ้าอะไรล่ะ ไม่งั้นฉันก็เห็นแล้วดิ
เย็นไว้ เย็นไว้
CEO อยากให้ทุกทีมเร่ง KPI ขึ้นอีก 20%
CEO บอกเอง หรือหัวหน้าทำงานไม่ทันนะ ดูคล่องดีนะเนี่ยเรา
พอดีเคยทำงานประมาณนี้มาบ้างครับ
ดีเลย พี่กำลังต้องการคนช่วยพิมพ์งาน
บริษัทนี้นะ ถ้าไม่มีพี่ทุกอย่างคงเละเทะไปหมดแน่ๆ
ผมว่าคงไม่มีผลขนาดนั้นมั้ง ถ้าไม่เชื่อพี่ลองลาออกดู
กูไม่ออก ออกแล้วกูจะเอาอะไรแดก
พนักงานเก่าบางคนเนี่ยถึงจะทำงานเก่ง แต่ไม่ยอมปรับตัวตามยุคสมัยเลย
บางทีปัญหาอาจจะอยู่ที่วิธีการสื่อสารก็ได้ครับ
อยากกลับบ้านไปเยี่ยมแม่แต่กลัวหัวหน้าไม่ให้ลา
พี่ไม่ลองถามแกตรงๆดูครับ ผมว่าแกคงไม่ว่าอะไร
เคยแล้วแกบอกว่าไม่มีเราแม่ก็อยู่ได้
นายดูไม่เหมือนเด็กฝึกทั่วไปเลยนะ
ไม่เหมือนยังไงพี่
เหมือนคนที่มีประสบการณ์ทำงานมาเยอะมากไง
อย่าลืมเข้าประชุมพรุ่งนี้นะ ท่านประธานจะแนะนำ CEO คนใหม่
มาได้สักที นึกว่าจะลืมว่ายังมีบริษัทนี้อยู่ จิบกาแฟหน่อยไหม พักบ้าง
ครับ พี่ไปก่อนเลย
จริงๆ พี่ก็ชอบงานนี้นะ แค่ไม่ชอบคนบางคน
มันไม่มีอะไรได้ดั่งใจเราไปหมดหรอกพี่
ห้องทำงานหรูมาก
ขอบคุณนะครับพี่สำหรับดอกไม้